ปักปัก ปักอันนี้คือแอปเปิลที่เราจะไปขาย แอปเปิลหรืออะไรไหมโอเคแอปเปิลก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับ Farmer Life Simulator กันอีกเหมือนเดิมนะฮะก็เข้าสู่ part ที่2นะครับคือใน part นี้เราก็จะมาหาต้นทุนเพื่อจะทำการขยายพื้นที่ Farm ของเรานะฮะซึ่งมันมีมูลค่าทั้งหมด500เอาละนะตอนนี้ต้องหาของไปขายแล้วก็ปลูกก่อนนะฮะเดี๋ยว เราต้องเก็บแล้วก็ไปขาย นี่คือของที่เราทำไว้ไอ้ตะกร้าตรงนี้คือผมไม่ต้องเอาลงมั้งเขียดคนลงนะฮะ นี่มีทั้งหมด3อัน นะครับมีแอปเปิลกับ มะเขือเทศนะ แล้วก็ตอนนี้ผมเหลืออะไรไปบ้างแอปเปิลโอเคปลูกไป แล้วก็ปุ๋ยเรามีเยอะฮะเราจะปลูกแค่วันเดียวแล้วก็พรุ่งนี้เราก็พร้อมเก็บเลย ปลูกให้หมดเราจะปลูกของที่ราคาแพงเอาจริงผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันราคามันจะแพงหรือมันจะลดนะฮะ ก็แล้วแต่วันถ้าเราไปถูกวันก็ดีไปถ้าไปถูกวันก็จบอ่ะนะฮะ คือถ้าไปแล้วถ้าผมไม่ขายก็คือเปลืองน้ำมันนะบอกเลย โอเคตอนนี้เราก็ทำการ ยัดปุ๋ยลงไปด้วยนะฮะปักปัก แต่ปุ๋ยใส่ได้น้อยอ่ะ <laughs> 1 ขวด 3 ต้นเอง มันน่าจะใช้ประหยัดกว่านี้นะ โอเคเรียบร้อยฮะทีนี้เราก็รดน้ำ ก็คือบัวรดน้ำอ่ะเขาจะเตรียมให้เราตลอดเลยนะเตรียมไว้ตรงนี้ตลอดเลยคือตื่นเช้ามาก็เจอเลยฮะ เฮ้ยโอเคเอาไม่ถึง เรียบร้อยแล้วก็วางไหนก็วางเดี๋ยวเขาจัดให้เหมือนเดิม อันนี้เป็นยาไปปุ๋ยสิโอ้โห จัดเรียงของครับ ไว้ไหนก็วางเถอะนะ แต่เราจะไม่วางแบบเกลื่อนกลาดฮะเราจะวางให้เป็นระเบียบ เอาละเรียบร้อยฮะซื้อมากาแบบไม่ต้องซื้ออีกรอบ2รอบ3นะครับซื้อมาทีเดียวจบนะ <laughs> เอาละตอนนี้เราเอาไอ้พวกนี้ไปขายแล้วก็ไปทำทุนก่อน คือณตอนนี้นะผมว่ามัน ไม่มีอะไรจะทำทุนนอกจากการค้าขายของเราแล้วนะฮะ คือเก็บผลไม้ไปขายแต่ผมต้องไปหาตังค์ซื้อไอ้ ร้านค้าด้วยแหละนะฮะแต่ณตอนนี้เราเอานี่ไปขายก่อน มันมีอะไรที่เราสามารถทำทุนได้ไหม หรือรอไปขายพร้อมกันดี เราไปนอนได้เลยหรือเปล่า เฮ้ย ลองดูฮะลองดู <laughs> ไม่ค่าสมมติว่ามันนอนได้มันก็อันนี้เกิน โอ้โหคุณนอนไม่ได้นะฮะตอนนี้1 ทุ่มถึงจะนอนได้ งั้นเราไปหาขี่รถเล่นแล้วกัน เอาละตรงนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งที่เขาให้ขาย ได้ มันมี2ร้านอะที่เราสามารถมาขายได้นะ นี่เป็นร้านอะไรเหมือนกันเด้ มันแต่ละร้านอาจจะให้ราคา ต่างกันหรือเปล่า แอปเปิล50เอง เฮ้ยแต่ร้านนี้มะเขือเทศ46นะร้านนู้นนี่40พี่เดี๋ยว เราต้องไปดูทั้ง2ร้านนะ มันมีทางออกข้างหลังไปไม่มี ว่าจะเดินลัดไปอยู่ เฮ้ยเราต้องหาร้านที่มันมีกำไรที่สุดนะฮะ โอเคนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เราขายไปเมื่อ part ที่แล้ว ร้านนี้ เฮ้ยแต่ร้านนี้แอปเปิลโคตรแพงนะ เฮ้ยแต่ละร้านมันไม่เหมือนกันจริงฮะแต่มะเขือเทศนี่ เหมือนกันนะราคา16เอาละก็ผมก็ตัวขนมันมาทีดิ ไม่น่าขี่เลย เอาคนลงครับแอปเปิลก่อนเลยราคาแพง แอปเปิลเอ้ยมันก็ยังไงเราก็ได้ขาย <laughs> ก็คนๆไปเหอะนะ ทั้งหมดให้ผมเท่าไหร่มันไอ้72นี่มันต่อหนึ่งตะกร้าหรือเปล่านะฮะ โอ้ยเอา90โอ้ต่อหนึ่งตะกร้าจริงนะฮะหนึ่งกล่องอ่ะ เดี๋ยวลองก่อน อันนี้แอปเปิลนะฮะ72โอ้โหแล้วตอนไหนผมจะได้ถึง500เนี่ย ขาย ไม่พอผมจะเอาตะกร้าไปอีกเฮ้ย ทำไมคุณไม่กำไรผมมากกว่านี้ นี่เราซื้อพวกนี้ไม่ได้ด้วยนะก็คือเขามาขาย ขอตะกร้าคือได้พวก เนื่องจากว่าอีกร้านเขาเห็นราคาเราไม่แพงก็เราก็ต้องมาขายร้านที่มันแพงๆ คือตอนที่ผมทำมะเขือเทศขายนะครับก็คือปลูกมะเขือเทศขาย มันกับราคาไม่เพิ่มพอผม เลิกขายปุ๊บโอ้โหราคาเพิ่มขึ้นเลยนะฮะแต่อย่างน้อยแอปเปิลเราก็ยังราคาเพิ่มอยู่ครับ ตกลงมา3เหรียญมั้งนะฮะ ไอตอนที่เรามาขายเมื่อตอนนู้นก็คือ72แต่ไม่ใช่ร้านเดิมนะอีกร้านหนึ่ง เราต้องมาดูหลายๆร้านเพื่อความ มั่งมีของเรานะฮะเราจะขายแค่ 2-3 ร้านมันไม่ใช่เราต้องแบบตะเวนหาดูว่าร้านไหนมันให้ราคาที่ดีที่สุด เราก็จะมาลงที่ร้านนั้น โอเคได้ทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ เฮ้ย400เลยฮะอันนี้คือผมสะสมไว้2วันนะฮะ แล้วก็400นี้เราจะไปซื้อแปลง ขยายเพิ่มไหมมันอาจจะซื้อไม่ได้เพราะว่า เราต้องไปซื้อพวก เนี่ยเห็นไหมไอตัวตะกร้าเนี่ยไปใส่ผักอีกแล้วก็ต้องไปซื้อผักอีกโอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้นะฮะ คือนี่มันเล่นมาอยู่มา2วันแล้วนะได้3วันดิ ยังได้ตังค์แค่600เอง โอ้ย รถจะโคเกงไปไหนวะโอเค จอดตรงนี้ก็ให้มันลงตรงนี้แหละแล้วก็ตอนนี้คือตังค์ผมมีอยู่500พอดีก็คือผมใช้งบ100ในการซื้อพวกของนะฮะ100ปลายๆนั่นเองเอาละงั้นเราก็ออกมาทำการซื้อไอ้แปลงผักเพิ่ม ซื้อส่วนไหนดี ซื้อส่วนนี้แล้วกัน แล้วรถก็มาขวางอีกเอ้ย จอดรถยังไงจอดรถอย่างนี้โอเคแล้วก็อันต่อไปเท่าไหร่เฮ้ย500หมดเลยนะฮะ ทุกที่เราซื้อเท่าไหร่ก็500งั้นเราก็มาเริ่มปลูกกันเลยฮะ ปัก เมเปิลเหมือนเดิมฮะก็คือมันราคามันดีในช่วงนี้นะมันแพงกว่า มะเขือเทศเราจะปลูกของที่แพงที่สุดนะฮะ ใช่ เราไม่ปลูกของถูกหรอก <laughs> คือมันเสียเวลาในการปลูกนะฮะ ก็ปลูกแล้วก็ปลูกให้มันดีไปเลย ลงหลุมไม่หมด ปัก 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 อีกหนึ่งชุดโอเค โอ้ใส่ปุ๋ยกันยาวๆเราบอกเลย <laughs> เอา ดีนะที่เราซื้อปุ๋ยมาไว้เยอะฮะซื้อมาทีนี่แบบไม่ต้องซื้ออีกเลย แล้วก็น้ำ ถ้าไม่อยากลดก็คือ มันมีอะไรวะไอตัวแทงน้ำให้นะฮะ แต่ณตอนนี้เราไม่มีตังค์ซื้อหรอกตั้ง 1,000 นู่นอ่ะ นี่แค่500ผมจะเก็บ สั้นนานเลยนะครับกว่าจะได้ซื้อแปลงผักใหม่ <laughs> โอเคเหลือ3มา มันจะเสร็จไป ไม่เป็นไรเก็บไปขาย เอาละถึงเวลานอนแล้ว ไม่ต้องเก็บไม่ต้องคงไม่ต้องเก็บแล้วฮะเดี๋ยวรถเขาจะเก็บให้เราเองเรามีแค่หน้าที่นอนปลูกผักเอาไปขายแล้วก็กินข้าวเท่านี้ เห็นไหมฮะได้ยินเสียงเมื่อกี้ใช่ไหมนั่นแหละคือเสียงของรถเรา มันเดินไปเองหรือไงผมยังข้องใจอยู่ โอ้เช้าสดใสนะครับเอาละ นี่คือปลูกวันต่อวันเลย เอาละเดี๋ยวเรามาทำการรวบรวมการเก็บแล้วก็ไปทำทุนต่อดีกว่า ว่านะตอนนี้เราน่าจะ ต้องไปซื้อพวกเมล็ดมาเพิ่มนะฮะ แล้วก็เกมนี้ผมบอกเลยเฮ้ยเอาเดี๋ยว <laughs> ว่าเดี๋ยวพูดไม่ได้เอาตะขาบมาด้วยก็คือเกมนี้ผมอาจจะเล่นถึงแค่ part นี้เพราะว่า มันไม่ได้มีอะไรทำมากมายนะครับก็คือมัน ไม่ได้มีอะไรทำเยอะนะฮะใช่ ก็คือมีแค่ปลูก นั่นไงมัวแต่พูดฮะคือมีแค่ปลูกผักแล้วก็ไปขายแล้วก็กลับบ้านแล้วก็นอนแล้วก็ปลูกผักไปขายแล้วก็กลับบ้านแล้วก็มานอนคือมันจะวนเวียนเป็นวนลูปอยู่เงี้ยไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าเราจะแบบมีตังค์ครบแล้วเราก็ซื้อนู่นซื้อนี่ผมบอกเลยว่าการจะทำธุรกิจต่อนี้แบบ สำหรับผมว่ามันใช้เวลานานก็คือเราไม่ได้มี เรียกว่าอะไร คือมันไม่ได้มีอะไรที่เราให้ เราทำทุนต่อไงแบบอย่างเช่นล่าสัตว์หรืออะไรอย่างนี้คือตรงนี้มันมีแค่ปลูกผักแล้วก็ไปขายนะครับ แล้วก็ part นี้ผมอาจจะมาไม่นานครับอาจจะมาแค่นี้ นะฮะก็แบบ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะมีอะไรทำเยอะกว่านี้นะแต่ ไม่ฮะแล้วก็มันใช้เวลา ด้วย ก็คือปลูก ผักวันนี้เราเอาไปขายแล้วก็กลับมามันก็จะถึงเวลาเรานอนพอดีแล้วเราก็นอนแล้วก็ตื่นเช้าแล้วก็ไปขายก็วนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็โอเคสำหรับ part นี้เดี๋ยวผมขอมาเพียงเท่านี้แล้วกันนะแล้วก็อาจจะเป็น part สุดท้ายของFarmer Life Simulator แล้วแหละนะครับก็โอเคขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ